รายการนี้ไม่เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุเกิน 18 ปีขึ้นไป อาจจะมีภาพเสียงที่เนื้อหาไม่ตรงกับผู้ชมอายุเกิน 18 ปี ผู้ชมอายุเกิน 18 ปีควรได้คำแนะนำจากเด็กหรือเยาวชน
ใครว่าบ้าหรือว่าเราโง่ไม่ยอมฉลาดคิดวิกลจริตเหมือนคนประสาทรู้ว่ามันก็ยากเข้าใจทุกอย่างฉันก็ยังไม่สนไม่แค่ฉันแค่คิดตาม
<coughs> สวัสดีครับ ก็อยู่กับตุนนะครับ ผมจะมา cast เกม Mount and Blade Warband นะครับ ก็ เกมรุ่นแก่ๆนะครับ คือสัญลักษณ์ของเกมนะครับ โอเคนะครับ Custom Battle ครับ ผมจะให้อีกฝ่ายได้เปรียบนะครับ ให้มันเป็นมาลิก นะครับ เล่นด่าน นี่ ป้องกันนะครับ ป้องกัน ในซ่องนะครับ โอเค ทัพของผมก็สัก110 คน110 คน อีกทัพหนึ่งก็200ครับ เป็นทหารมาล้วน ทัพผมเป็นดาบและธนูครับ อย่างละ50โอเคนะครับ ก็ เริ่มครับ โอเคครับ hold this position ครับ อย่าบุกเข้าไป อย่าบุกเข้าไป เรากันซ่อง เรากันซ่อง โอเค ดีมาก ดีมาก อะไรเนี่ย โอ้ยทุกคน กันให้ดี กันให้ดี โอ้ย มันมาแล้ว มันมาแล้ว โอ้ย ดูตาจะไม่ไหวนะครับ โอเค เชง เชง ลุยแม่ง ลุยสุด โอ้ ตายหาหมดเลยนะครับ ปะทะกัน โอ้ย โอ้ย เจ็บ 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 เจ็บมาก เห็นว่าผมทำอะไรไม่ค่อยได้ โอ้โห โอ้ทุกคนป้องกันกัน โอ้โหนะ โอ้ผมฟันมันไม่เข้าเลยครับ แหลกมากครับ แหลก นี่ โอ้ย ก็นะครับ ก็ ศึกนี้ ไม่มีคำว่าชนะนะครับ ผมจะเป็นนักรบคนเดียวที่เหลือนะครับ โอ้ จะสังเกตดูให้ดีนะครับ ถ้าผมตายหาหมดเลยครับ โอ้ยเอ้ย โอ้ย นี่ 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 กว่าจะฆ่าได้ตัวหนึ่ง โอ้ โอ้โหก็นะครับก็ ขอบคุณ โอ้ โอ้ผม <laughs> The Last ครับ The Last ซามูไรโอ้ ผมขอฆ่าไอ้บ้านี้ตัวเดียวก็พอครับนี่ เดี๋ยวนะครับโอ้ย อะไรวะเนี่ย เอ้ยอะไรของ เอ้า อ๋อนะครับก็ใน นั้นมันมากเกินไปครับก็เรามาเล่นแบบใหม่กันนะครับก็ ด่าน
มาเลือกด่านเองผมเลือกด่านให้ฮะ
บุกไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับนี่ด่านนี้ครับบุกกำแพงเมือง
ไม่ครับไม่เป็นไรครับ
คนของผมนะครับ คนของผมก็ ผมเป็นฝ่ายตั้งรับนะครับเพราะฉะนั้น มาศูนย์ครับคนสัก140ครับแม้นเดี๋ยวก็ตายหาแบบเมื่อกี้ครับ ส่วนทัพมัน200ครับ เอาเป็นทหารดาบ กับธนูครับเพราะด่านนี้ไม่ต้องใช้ม้าก็ได้ครับแต่มันธนูน้อยๆก็ดีนะครับ โอเคครับ ผมขอทหารที่มี พลังสักนิดนึงก็ดีนะครับ โอเคครับเริ่มครับ อย่า โอ้เจนว่า เยอะเยอะเยอะ โอ้โหเยอะมากครับเยอะ โอ้โหธนูนี่เก็บธนูได้โอ้นี่ <laughs> เก็บธนูได้เลยนะครับ ก็ ผมยิงไม่แม่นนะครับ โอ้โดนด้วยครับ โอ้เพื่อนผมโดนมันยิงเล่นเลยครับ โอ้มันจะบุกขึ้นมาได้แล้ว ตามน้อยตามน้อย
ทำไมไม่ยิงมาคืนผมเลย
โอ้ ไอเวนเอ้ยตีไง โอ้โหนะครับก็ ธนูไม่มีวันหมดอยู่แล้วครับ เก็บธนูเก็บโอ้โห <laughs> เก็บธนูครับเก็บธนู ผมไม่อยู่บนดีกว่าไม่ไหวไม่ไหว ก็ปีนขึ้นไปนะครับ เดินครับเดิน อะไรเนี่ยโอ้นะครับก็เล็กน้อยครับ ผมจะฆ่าไอ้บ้านี้ให้ได้เลยนะครับ ตายมึง
อ๋อมันมีบันไดขึ้นมา
ไปแล้วไป โอ้เยอะ เยอะชิป เอ้ยอะไรเนี่ย ก็นับเพื่อนครับเพื่อนโอ้ยมันจะบุกขึ้นมาได้แล้วครับก็ลูกธนูก็ล่อยหลอลงทุกที ผมไม่เข้าไปบั๊มกับไอ้พวกนี้หรอกครับ แต่ผมอยากได้ลูกธนูจริงๆสังเกตลูกธนูนะครับเพิ่ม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 ครับ ป้า โอ้ย นะครับ ขอลูกธนูสิวะ
โอเค
โอเคเต็ม มันบุกมาได้นี่คือแพ้แน่เลยนะครับ นี่พวกนี้มันยืนเป็นหุ่นนะไอ้ผมยิง <laughs> ฮ่า โดนลูกนั้นครับ โดน ตายอีกตายไปสี่คนได้แล้วครับผมยิง
ได้เลย
อะไรเนี่ย มึงเยอะ นี่ผมตุยตุยครับตุย ตุยตูด ตุยโอ้ย
ก็มีเจอตัว
เอ้ย
เข้ามา
หยุดเตือนไอ้เวนตีโอ้นะครับก็ ใส่เกาะก็เงี้ย เข้ามาเลย
ขึ้นมาแล้วเหรอครับคุณตุลนะ
นะครับนี่ก็คุณโอ้โหธนูเป็นสายฝนนะครับ ตุยตูด ตุยโอ้ยเวนี้ แม่งหันมากัน
แม่เบส
โอ้จะเห็นว่ามันโอ้ โอ้ อะไรวะเนี่ย
สัตว์โคตรอะไรเงี้ย
โอ้ย ยืนกันมันจะขึ้นมาได้ไหมเนี่ยชาตินี้ ต้านกัน กูตุยอีกตุยตูดโอ้ทีมผมต้าน โอ้ลูกธนูผมไล่ล้อเก็บลูกธนูดีกว่าผมเล่นตุยดีกว่าผมไม่อยากเข้าไปบัม
มีที่ไหน
เสียงกรีดร้อง เกมนี้ก็มันดีเหมือนกันนะครับ เวนเอ้ยเวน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  นะครับก็เริ่มพ่ายแพ้ เนื่องจากต้านไม่ได้นะครับ ก็ที่สีแดงๆที่ขึ้นมาคือทีมผมตายนะครับส่วนไอ้สีเขียวๆก็ทีมผมได้ฆ่านะครับ เดี๋ยวผมเก็บลูกธนูแล้วขึ้นไปบัมด้านบนเดี๋ยวครับไม่อยากเอาเอ้ยอะไรวะเนี่ย โอ้ย อะไรวะเนี่ย เก็บลูกธนูก่อนครับเอาบ้าจริง โอ้นะครับ มันบุกเข้ามาแล้วนี่โอ้ โอ้ทับหน้าผมแตกครับ และดูท่าผมจะไม่รอด โอ้ นะครับโอ้ย พวกกระจอกไอหมาหมูนี่มึง พวกนี้ก็ไม่ขนามือผมหรอกครับ นี่จะฟันกูเหรอ ก็อย่างที่เห็นนะครับ พวกไก่ก็เงี้ยครับไม่อยากยุ่ง คือผมอยากได้ลูกธนูมากเลยนะครับตอนนี้ โอ้ เข้าไปจอดเข้าไปบัม เข้าไปบัม เข้าไปบัม โอ้ไม่หมดอีกวะ <laughs> โอ้ธนูเต็มโล่มากธนูเต็มโล่เลยอะนะครับ ขอโล่ขอโล่ไป โอ้ย มึงจะโอ้ยโอ้ยโอ้ยตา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 ย โอ้ย งานแล้ว เอ้ยมึงไปทำบ้าอะไรตรงนั้นวะ อ้อ โอ้ทุกคนป้องกันกันแน่นมากเลยครับ โอ้ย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 เฮ้ยขอโอ้ยโอ้ย โอ้ย ไอเวนนี่ไม่ตายอีกมึงเจอสตูผิดแล้วไอเวนเอ้ย ระวังหลังระวังหลัง <laughs> ยิงตูด ยิงตูดตาย โอ้ แพ้แน่เลยครับ ศึกนี้ก็นานนะครับกิน เนื้อที่คอมไปเยอะเหมือนกันนะครับ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เพื่อคนดูผมทำได้ทุกอย่างครับ
โอ้ย รายการกู
เอ้ย
ไม่ครับไม่ครับอยู่ไหน
เอานี่ผมชนะแล้วนี่หว่า
ยังแพ้
อะไรของคุณเนี่ย
แสดงว่ายังไม่ตายยังไม่ชนะที
ยังไม่แพ้ยังไม่หมดเหรอเหลือหมาไหนวะ
วิ่งไม่ครับอยู่ไหนแล้วเอาเพื่อไป ไม่เอาไม่ครับอยู่ไหนเดี๋ยวเดินเล่นพร้อม
มันเหลืออีเวนไหนอีกวะ แม่งอ๋อกูเจอแล้ว จะตาขาดแล้วไอ้
กลับบ้านไป
หนู นะครับ มา
วันนี้ก็ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ